สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับลีโอไมค์หมดหนี้โพสต์ซึ้งหลังรับงานแรกหลังคว้าแชมป์ทะลุ100สมัยแล้ว feedback ถล่มทลายนอกจากความสำเร็จบนเวทีไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคณเวลานี้แชมป์คนปัจจุบันอย่างลีโออธิปโสดาครับที่ยังมีแฟนเพลงนอกรายการจำนวนมากโดยล่าสุดลีโอไมค์หมดหนี้นะครับได้ออกมาแสดงคอนเสิร์ตช่วงสงกรานต์และได้รับแรงสนับสนุนอย่างท่วมท้นจนลีโอนะครับมาโพสต์ความในใจถึงทุกคนที่สนับสนุนครับในวันที่ 14 เมษายนลีโอได้ไปแสดงที่จังหวัดพิจิตรร่วมกับรุ่นพี่ในรายการอย่างไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์และก็รุ่นพี่ในค่ายอย่างฟอร์มชมพิพัฒน์ชูแสงพร้อมกับแคปชั่นว่า 14 466 ขอบคุณคุณยายสังวรพร้อมบุตรหลานที่จ้างน้องลีโอและพี่ไรอันพี่ฟอร์มไปแสดงวงเล็บชาวพิจิตรน่ารักมากขอบคุณมาลัยจากแม่ๆในประเทศและต่างประเทศขอบคุณแม่ๆไปให้กำลังใจหน้าเวทีขอบคุณแม่เดือนพี่ฟ้าพี่ๆทีมงานขอบคุณพี่ไรอันพี่ฟอร์มที่ช่วยสอนอะไรหลายๆอย่างด้านหน้าเวทีถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับในวันที่ 15 เมษายนลีโอก็ได้เดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตที่วัดสามงามร่วมกับซันวงศธรวัดสามงามขอบคุณเจ้าภาพที่จ้างน้องลีโอพี่ซันไปแสดงขอบคุณมาลัยจากแม่ๆทั้งหน้าเวทีและออนไลน์ขอบคุณแม่เดือนและพี่ทีมงานที่ดูแลขอบคุณพี่ซันที่ติวก่อนขึ้นเวทีขอบคุณของฝากมากมายจากแม่ๆเดินทางกลับปลอดภัยนะครับทุกคนแฮชแท็กน้องจอกปังๆปัจจุบันลีโออธิปโสดานะครับได้เป็นแชมป์รายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค160 กว่าสมัยแล้วนะครับและก็ได้รับเงินรางวัลสะสมหลัก4 ล้านบาทไปแล้วเช่นเดียวกันซึ่งเป็นสถิติใหม่ของรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคในเวลานี้เลยแหละครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ